สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข นะ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 นะครับ แรม 13 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง ปีมะโรงนะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอุบาท นะครับ เป็นวันอุบาทแล้วก็ ให้ฤกษ์ไม่ได้นะครับ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ <coughs> ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้กำลังใจนะหลายคนที่มีความทุกข์ในโชคชะตา บอกทำไมชีวิตถึงเหนื่อยขนาดนี้ การงานมีปัญหาอุปสรรคติดขัดตกงาน ย้ายงานเปลี่ยนงาน การเงินหายากช่วงนี้ ก็ขอเอาใจช่วยนะ ด้วยเนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจ นะครับ ช่วยๆกันกระตุ้นเงิน 10,000 บาทใช่ไหม ก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะ <laughs> ไม่ต้องถามอาจารย์ได้มาแล้ว ถ่ายรูปไปยังไม่รู้ยังไงเลย <laughs> <coughs> ก็แล้วแต่นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึง นะครับความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรม 13 ค่ำ แรม 13 ค่ำความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอนะครับ ในดวงชะตา นะแล้วก็ต่อมามาพูดถึง ทางขวามือปัวหยีสีเถียว เป็นวันเต็งอิ๋วธาตุไฟ นะครับเพราะฉะนั้นธาตุไฟก็ดีอยู่แล้ว นะถ้าคุณเป็นคนธาตุไฟคุณก็ใส่สีแดงไปเลยครับ นะเพราะว่า ฟ้าบอกให้คนธาตุไฟวันนี้มี พลัง นะครับในดวงชะตา <coughs> นะ อันนี้ก็โอ้โห ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลง หนูเนี่ยนะ <laughs> หนูเนี่ยเมื่อเช้าก็คิดเอ๊ะจะกินร้อนกินเย็น จะทำเย็นมากิน ทำไปทำมาฝนตกครับโอ้โหสภาพ เราก็ปอดเนี่ยมีปัญหาก่อนเลยอย่างแรกนะเนี่ยรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวจะเป็นไข้ หนูจะเป็นไข้นะครับ <laughs> ใจเย็นๆนิดนึงนะ แหม เป็นไข้ต้องกินโกปีเข้าไปอีก มันจะได้หลับดับไข้ โอ้โห แหมสุดยอด ถ้าป่วยไม่สบายก็ค่อยว่ากันนะ <laughs> หนูจะไปนอนสมสักวันสองวัน <coughs> อันนี้ มาพูดถึงนะครับการนุ่งผ้า นะครับชุดใหม่ นะครับนุ่งผ้าชุดใหม่ นะอัวซาโข ไปถามเหล่าม่ามา <laughs> ชอบไปถามเหล่าอาม่าเลยเหล่าม่าเหล่ากงนะ เอ๊ะภาษาจีนนี่เรียกว่าอะไรภาษาจีนเรียกว่าอะไรถามตลอดอะนะคำนู้นคำนี้บางอย่างเราก็รู้บางอย่างเราก็แกล้งถามใช่ไหม สนุกสนุกนะภาษาจีนสนุกอยู่แล้วบางทีออกเสียงออกคำมาเรายังขำเลย <laughs> นุ่งผ้าชุดใหม่วันนี้ นะครับวันจันทร์ก็ท่านรักมาก นะอัวซาโข นะซาหัวใหม่เสยเท้า นะครับก็วันนี้วัน จันทร์ก็มีลาภ นะครับ ตัดผมใหม่ ตาเถามอ นะ ก็มีลาภ ตัดเล็บก็กะจริงกะ นะมีลาภครับ ทาน้ำมันวันจันทร์เจริญรูปงามดี เดี๋ยวต้อง ถามไปถามเหล่าม่าอีก มาเหล่าม่าภาษาจีนเรียกว่าอะไร <laughs> เมื่อเขาเราก็รู้ว่าเขาเราก็ไม่รู้ ถ้าคุณมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะเหล่ากงเหล่ามาคุณคุยกับคนแก่เลย เขาจะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้า นะ อันนี้มันช่วยทำให้แบบสมองดีขึ้นด้วยนะไม่หลงลืม เขาต้องให้ความสำคัญกับ พ่อแม่ก็ถือว่ากตัญญูนะมีความกตัญญู อันนี้ <coughs> ต่อมาจะมาพูดถึงนะครับ ความกตัญญู แต่พอเราหายใจไปปอดเราแบบ เนี่ยนะหายใจรู้สึกร้อนๆหนาวๆ แต่ ต่อมาครับจะมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ปัง ได้เซียมซีใบที่68โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ปลอดภัยดีเป็นมงคล นะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต นะครับจะมีเกณฑ์การร่วมทุนนู่นนี่นั่นจะประสบความสำเร็จนะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จตามที่หวัง คุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในไม่ให้เรื่องความรักราบรื่นมีความสุข นะแล้วก็ต่อมาธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้ จะประสบความสำเร็จนะครับแต่ท่านก็ไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไปนะก็นี่เห็นตามข่าวร้านทองเห็นไหม คือถ้ามันขนาดนี้นะลูกค้าโหเยอะนะ นึกว่ามีไม่กี่คน ทำมาหลายปีเห็นไหมลูกค้าเนี่ย เยอะแยะเลยเต็มถนนรถติด แบบนี้ใครๆก็บอกว่า <laughs> ไปไม่รอดเจ๊งแน่แน่ ไม่รู้นะ เราก็เห็นดูสภาพเอ๊ะเราเคยจำได้นะ หน้าร้านทองแบบเนี้ย นะรู้สึกน่าจะเป็นข่าวหลายปีก่อนอ่ะ <coughs> ถ้าคุณเคยจำข่าวแต่ตอนนั้นมันเรื่องอะไรนะ ลอตเตอรี่หรือเปล่าหรือตอนนั้นที่มันดังๆอ่ะ เรื่องเพชรหรือเรื่องอะไรไม่รู้แหละ เราก็เห็นว่าหน้า คือทำพวกเนี้ยนะก็ต้องซื่อสัตย์สุจริตนะ ทองก็ได้เท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นนะ <laughs> อย่าไป โอ้โหมันนี่ไม่ไหวนะ อันนี้ต่อมา พูดถึงในเรื่องของการสมัครงาน นะครับจะมีคนช่วยเหลือให้คุณได้ตำแหน่งงานที่ดีนะครับ ต่อมาคะแนนสอบก็ถือว่าดีนะ ดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับแต่คุณก็ให้รักษาต่อไปนะ ก็จะมีโอกาสหายในไม่ช้า นะครับต้องดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง นะครับนะสุขภาพใครเจ็บป่วยไม่สบาย ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวดวงก็จะดีขึ้น นะใจเย็นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะล่าสุดเนี่ยนะครับที่อาจารย์ดูฮวงจุ้ยมาเมื่อตะเกีย เราก็เห็นสภาพบ้านเขาเปิดกล้องให้ดูเห็น แล้วก็มองดูโอ้โห พระหันหน้าไปทางส้วม ไม่ได้เราต้องให้ย้ายและมาอีกห้องหนึ่ง หัวนอนไปทางส้วมและตรงชักโครกอีกต่างหากครับ เห็นไหมคนเราบางทีนอนเนี่ยคุณไม่ได้จัดวางอะบ้านก็ดูดีนะแต่ว่าบางทีคุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน นะถ้าคุณเนี่ยที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังอะหัวไปดูชักโครกเนี่ยอัปมงคลครับ <laughs> ไม่ไหว ไม่เจริญครับ แล้วถ้ายิ่งคุณตรงชักโครกเนี่ยนะเวลาคุณนอนนะ แล้วเวลาถ้ามีคนกดชักโครกกรก คุณคิดดูอะไรที่อยู่ในหัวสมองคุณมันก็ ลงไปตามชักโครก สวยซี่สวยซี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรนะครับพยายามหลีกเลี่ยง นะหัวนอนไม่ควรไปทางส้วมหรือตรงชักโครกเนี่ยไม่ดีเลยคุณหันไปทิศอื่นจะดีกว่านะครับ นะเพราะฉะนั้นบ้านแต่ละหลัง คือไม่ค่อยสงสัยเขาไม่ได้ดูฮวงจุ้ยมาก่อนนะจัดสเปะสปะไปหมด เราต้องแก้ทุกหลัง <laughs> เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนู่นนี่นั่น อันนี้นะต่อมา มาพูดถึง ตามวันเกิดนะพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีแดงเว้นสีแดงนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลืองขาวม่วงส้มฟ้า โอ้ยเรารู้สึกขนลุกขนลุกหนาวขนลุกร้อนร้อนหนาวหนาว ต้องกินโกปี ให้มันรู้แล้วรู้แรดไปเลย ป่วยจะได้ป่วยจะได้นอนสักวันสองวัน <laughs> นอนสม อันนี้นะ ต่อมา มาพูดถึงนะครับสีบอกไปแล้วนะสีที่ดีที่สุดก็คือสีม่วง ม่วงนะทิศที่ดีคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ดีในวันนี้ทิศที่ไม่ดีคือออกเฉียงเหนือ นะครับในดวงชะตา ตัวเลขนำโชคก็จะมี475 475นะ และในดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ เจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยปราณีตเกรงใจคนการพูดคุยติดต่อการบริการ service mind ดีครับ ประสบความสำเร็จ นะถ้าคุณจะทำ ในเรื่องของการบริการคนติดต่ออะไรพวกนี้ดูแลลูกค้าเนี่ย แต่ดาวจันทร์คุณต้องดีนะ ถ้าจันทร์คุณไม่ดีคุณดูแลลูกค้าไม่ได้หรอก เวลามีปัญหามากๆด่าลูกค้าเงี้ย <laughs> เราบอกเว้ยไม่อยากเราดูแลอะไรเงี้ยนะความใจใส่ใจใช่ไหม หรือไม่คุณก็อาจจะไม่ค่อยถูกกับแม่ นะดาวจันทร์เป็นตัวแทนของผู้หญิงของแม่ ดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของพ่อ นะครับอันนี้เทคนิคเคล็ดลับง่ายๆทายแม่นตรงทุกรายเพราะอาจารย์แม่นที่สุดใน3โลก ไม่ธรรมดานะ อันนี้ในดวงชะตาต่อมาคนเกิดในวันอังคาร คนวันอังคารให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ ภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี นะครับระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการผ่าตัด นะ ต่อมาคนวันพุธกลางวันการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆกับสังคมเนี่ย จะมีคนให้ความเชื่อถือนะครับและเกรงอกเกรงใจเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์นะสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆเนี่ยจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตา นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าคุณจะมีความรู้วิชาการมากขึ้น นะครับส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีมั่นคง ต่อมาพุธกลางคืนนะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องความคลั่งไคล้ศรัทธา นะครับอาจจะไม่ค่อยที่จะเป็นไปตามที่คุณ หวังไว้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง คือมันต้องศรัทธานะ ต้องตั้งใจ นะครับถึงจะเห็นผล นะก็ทำให้ดีที่สุดละกันนะครับส่วนไว้พระปฏิบัติธรรม ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีอุดหนุนจุนเจือด้านการเงินนะครับ วันอาทิตย์ก็ดีนะไม่ดีไม่ดีอาทิตย์ไม่ดีเสีย ไฟดูดไฟช็อต น้ำร้อนลวก ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในดวงชะตานะ โอเคต่อมาจะมาพูดถึง <coughs> ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้ นะครับ วัน ดาวเสาร์เสียอยู่เกตก็ยังเสียอยู่ นะครับยังไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นก็ รีบๆฝันนะ ลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาล อุ้ยมีคนจะเป็นเศรษฐีนะ มีคนจะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อ่ะ มีโชคโชครวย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 แปดแปด ทำซะเสียหมดเลย แหม เวลาจะกดนะ กดไปหาเทพสามตาหลางเสรินนะ กดเทพสามตาหลางเสริน แต่กดเทพสามตามันขึ้นเลยโอ้โห แซงหน้าหลางเสรินไปนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่ขนาดเรา อากาศอย่างนี้นะที่ยังอารมณ์ขันนะ อาจารย์เป็นคนอารมณ์ขันเข้าใจไหม เพราะว่าทุกข์ทำไมใช่ไหมมีความสุขดีที่สุด นะแล้วก็ให้แต่สิ่งที่ดีดีๆกับคุณนะถ้าให้สิ่งที่ดี คุณก็จะไปให้สิ่งที่ดีๆต่อ นะแต่ถ้าคุณรับสิ่งที่ไม่ดีมาคุณก็อาจจะเอาสิ่งที่ไม่ดี ความชั่วความเลวทรามของคุณไปให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น <coughs> รับแต่สิ่งที่ดีๆไปนะครับ อย่างมีความสุข นะที่จริงเสียงของอาจารย์เนี่ย จะไพเราะเพราะพริ้งมากกว่านี้นะ แต่เนื่องจาก ใช้ตัวเนี้ย ไอ้กล่อง USB ต่อมามันไม่ได้เสียบกับคอมโดยตรงไงเพราะว่า driver ในเคสมันใช้ไม่ได้ มันก็ต้องแยกออกมามันเสียงก็เลยไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปประมาณ 7-8 ปีอ่ะ แต่คุณจำได้ไหม 7-8 ปีก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ทำคลิปอ่ะเสียงโว้ยนุ่มผู้ <laughs> อันนั้นมันมาจากคอมไง แต่ก็ตามสภาพนะเดี๋ยวรวยก่อนเดี๋ยวให้มันดีเต็มที่ อันนี้ต่อมาพูดถึง นะครับในดวงชะตาก็ วันนี้ เราก็มาดูตรงนี้ใช่ไหม วันจันทร์ที่30วันไก่ไม่ถูกกับกระต่าย นะครับเพราะฉะนั้นคนกระต่ายต้องนิ่งๆนะแต่คนไก่ ล่าเริงครับร้องเพลงไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ดังเลยทีนี้ธาตุไฟ นะครับแล้วก็วันนี้ไม่เหมาะกับการขุดบ่อน้ำเดินเรือไม่ควรเดินเรือนะ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูโกดังนะครับ เหมาะกับกิจกรรม <coughs> รับตำแหน่ง ขอบุตรตั้งเสาตั้งคานขุดดินฝังศพ ซ่อมแซมแต่งงานแล้วก็เดินทาง เดินทางได้แต่เว้นทางเรือจำไว้นะครับ ต้องเตือนนะ ทิศมงคลคือทิศใต้ทิศโชคลาภคือทิศตะวันตก ช่วงเวลาที่ดีคือตี 1ถึงตี 3 7 โมงถึง 11 โมงนะครับเวลามังกรนะ แล้วก็ 17 นาฬิกาถึง 1 ทุ่ม นะเป็นเวลาไก่ ไก่จะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร อันนี้ต่อมาจะมาเริ่ม ราศีจับนะ อุ้ย เดี๋ยวโอ้ยเอ้ย <laughs> หนูสิวขึ้นเหรอ <laughs> โอ้ยหนูเพิ่งแตกเนื้อหนุ่มเลยเนี่ย แตะเจ็บจี๊ดจี๊ดสิวหัวช้าง อันนี้นะต่อมาพูดถึง นะ <coughs> แต่ก่อนเนี่ยอาจารย์ เป็นสิวเยอะมาก ฮอร์โมนเยอะ นะหน้านี่เต็มไปด้วยสิว แต่พอหลังจากไปเข้าค่าย คือถ้าคุณต้องการไม่ให้มีสิวนะ คุณไปเข้าค่ายรอดอ นะ ที่ไหนเขาชนไก่หรือที่ไหนก็แล้วแต่ ตอนนั้นอาจารย์ไปที่เขาชนไก่อะแหละถ้าจำไม่ผิดนะ เขาจะมีไอ้ที่ทาหน้าของทหารดำๆอ่ะ ให้คุณทาให้เต็มหน้าเลยนะ สิวที่คุณเป็นอยู่ตลอดมันจะหายเป็นปิดทิ้งเลยครับ แต่ว่ามันจะแสบๆคันๆความรู้สึกนะมันจะแสบๆคันๆมันเหมือนไปกัดอะนะแต่ไอ้แป้งฝุ่นนะที่ทาหน้าเนี่ย คุณจะต้องดูเนื้อด้วยนะอาจารย์จำได้แม่นเลยถ้าเห็นแป้งพรางหน้าเนี่ยไอ้เขาเรียกฝุ่นพรางหน้าของทหารน่ะ ถ้าเห็นเกล็ดเป็นเม็ดเม็ดเงาเงาแล้วคุณต้องดูนะ ถ้ามันไม่เงาใช้ไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ ไอ้ที่ทาพรางหน้ามันยี่ห้ออะไรชนิดไหนไง ถ้าอาจารย์เห็นอาจารย์จะบอกว่าอันนี้ใช่ เพราะจำได้ติดตาเลยมันจะ คล้ายๆเงาเงาคล้ายๆกับผงชูรสอะ เงาเงาแต่มันสีดำนะมันจะเงาเงาเหลือบๆทาฟ้าบ เรารู้สึกว่ามันก็ แดงหน้าจะแดงนะ แบบว่า แสบๆคันๆ นะแต่พอล้างหน้าหลังจากนั้นไปเนี่ย สิวไม่ขึ้นอีกต่อไปเลยครับอันนี้คือเรื่องจริง ถ้ามันขึ้นมันเล็กๆน้อยๆ นะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวเนี่ยให้คุณไปเรียน รอดอครับ แล้วคุณจะหายเป็นสิวครับ <laughs> เอาให้พางหน้าพางไปเลยแต่ต้องดูหน่อยถ้ามันออกเม็ดคล้ายๆกับเม็ดผงชูรสอ่ะเป็นเกล็ดเกล็ดอ่ะเกล็ดเกล็ดอันเนี้ยทาไปเลยครับสุดยอด อันนี้ต่อมาเริ่มต้นที่ราศีจักรนะครับ เริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเนี่ยในดวงชะตาคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจในวันนี้นะครับ ดาวศุกร์คุณดีการเงินพูดคุยติดต่อเจรจาก็ดี ประสบความสำเร็จนะครับมีเกณฑ์การเดินทางนะพุธยังเป็นอริอยู่ต้องระวังคำพูด นะครับทุกราศีแหละเพราะพุธยังเล็งอยู่ บางคนติดขัดมีอุปสรรคถูกหรือถูกเลื่อนออกไปกู้แบงค์ไม่ผ่านติดขัด นะมันมีเหตุ นะครับแต่ที่จริงมันหลุดมาแล้วแหละ พุธหลุดมาตั้งแต่21 นะ ตั้งแต่20 21 22เนี่ย หลุดแล้ว ยื่นใหม่ ผ่านประสบความสำเร็จ นะ ของชาวราศีเมษก็ ระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับแต่ชีวิตคุณก็ไม่ลำบากนะ ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนราศีพฤษภจะต้องปรับปรุงแก้ไข นะครับซ่อมแซมให้ดีขึ้น นะในด้านของการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายาม นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพุธก็อยู่ภพปุตตะการเงินหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวารนะครับ ในดวงชะตาเรื่องเงินเรื่องทอง ต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณจะต้องอดทนต่อสู้แข่งขัน นะครับฝ่าฟันไปให้ได้จะประสบความสำเร็จ นะค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ต้องรีบร้อนคุณก็ต้องอดทนให้ดี นะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆนะครับและดาวประจำตัวคุณก็อยู่ภพพันธุก็ห่วงใยใส่ใจครอบครัวเป็นอย่างดี นะ ก็ พยายามสวดมนต์พระด้วยนะครับถึงจะดีมีโชคเข้ามาไม่คาดฝัน ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนกรกฎคุณมีความพร้อมอย่างเต็มที่ นะครับเลิกเจ้าชู้เสียทีหนึ่ง นะอย่าไปนู่นนี่นั่นมากจนเกินไป นะครับมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่แล้ว ก็อย่าไปเอาคนใช้มาเป็นแฟน นะไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้นทำลายครอบครัวลูกเต้าก็มีอยู่นะเพราะฉะนั้นเลิกนิสัยสันดานเดิมๆได้แล้วนะครับ ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของความรักเนี่ยดาวเสาร์คุณยังอยู่วินาศอยู่มรณะ ความรักยังไม่ค่อยดีห่างกันเข้าไว้จะดีที่สุดในดวงชะตา นะครับแล้วก็อิทธิพลดาวการเงินของคุณเนี่ยอยู่สหัชชะ นะการเงินมีรายจ่ายอยู่ครับ นะแต่จ่ายแล้วเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่เพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ นะในดวงชะตา <laughs> ดูแลตัวเองนะชาวกรกฎนะ คนกรกฎเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว คนโสดโสดไปก่อนทั้งชายทั้งหญิงคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆ นะครับหลังจากปีหน้าไป ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ คนสิงห์ดวงชะตามีโอกาสประสบความสำเร็จครับ นะ ทีเล่นทีจริง ดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่ดีนะ ไม่ว่าชายหรือหญิงเนี่ยนะครับชีวิตความเป็นอยู่ก็จะร่ำรวยมีเงินมีทอง นะครับแต่ว่าบางทีในเรื่องของความรักคุณอาจจะไม่ค่อยที่จะ เต็มที่สักเท่าไหร่ นะครับอาจจะทีเล่นทีจริงอยู่นะแต่เสาเลงคุณ นะครับ ก็ไม่ควรรีบร้อนในเรื่องของความรัก นะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการงาน ถือว่าพูดคุยเจรจาเรื่องงานประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ต้องปล่อยวาง นะครับ คุณอาจจะทำอะไรผิดพลาดพลั้งประการใดไป นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเองให้ดีที่สุด นะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์ พูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองดีนะครับ ดาวพุธคุณไม่เสีย นะ แต่กาลกินีกุมรัก ดวงชะตาคุณต้องระวังฟืนไฟ ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกอุบัติเหตุในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวราศีตุล คนลัคนาราศีตุลเนี่ยถ้าจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย มีโอกาสสำเร็จ แต่ดวงชะตาคุณจะมี สิ่งที่ดีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ระวังคำพูดนะครับ และพุธมันยังเล็งราหูอยู่ เนี่ยต้องระวังคำพูด จะมีปัญหาอุปสรรคหรือติดขัด นะครับ แต่ถ้าเจรจาอย่างลับๆก็ยังโอเค แล้วก็อีกไม่นานพุธย้าย วันที่6ไปอันนั้นน่ะถึงจะดี แต่ในช่วงนี้ต้อง เหนื่อยนิดนึง แล้วก็ระมัดระวังคำพูด นะครับ แต่ดาวประจำตัวคุณดีไม่เสียนะ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนการเงินก็ได้เงินนะครับ ต่อมา เกียร์ก่อน คนราศีพิจิกดวงชะตาดีแล้วครับ กู้เงินผ่านสมหวัง ได้งานสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ชีวิตมีความสุขดีทุกอย่างสอบผ่าน ทุกอย่างราบรื่น <laughs> นี่เรื่องคือเรื่องจริงนะ ที่อาจารย์ดูดวงชะตาให้กับลูกศิษย์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ คนราศีพิจิกดวงคุณดีสุดๆครับ แต่ถ้าใครไม่ดี แสดงว่าเป็นเวรกรรมของคุณครับ นะ ช่วงนี้ดวงชะตาคุณให้ระวังโอกลาภลอยที่เข้ามาจะหลุดหายไป นะครับ ให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดี โอมชัมพลาจาเรนายเยโสหะ แล้วคุณจะได้โชคลาภตลอดเวลานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูเนี่ยนะ ถือว่าจังหวะชีวิตของคุณเกตกุมรัก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูคุ้มครองอยู่นะครับ จะฝัน นะเป็นมงคลด้านการงานก็เริ่มดีขึ้น นะครับ ล่าสุดลูกศิษย์อาจารย์ก็เพิ่งเซ็นสัญญางานผ่าน เขาก็บอกว่าร้านอะไรก็ไม่รู้ ได้ค่าคอมมิชชั่นนู่นนะก็สำเร็จสมหวังดีนะครับ การเงินถึงแม้ว่ามีรายจ่าย แต่คุณก็จะมีรายรับเข้ามาด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรถือว่าจังหวะชีวิตของคุณเนี่ยกำลังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะหาเงินหาทอง นะครับ ดาวศุกร์เป็นเกษตร สุขดีวันนี้พูดคุยติดต่อเจรจาด้านการงาน ประสบความสำเร็จ นะครับส่วนความรักเนี่ย ยังมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับรอปัญหาด้านบริวารนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยดวงชะตาเนี่ยนะครับบางคนบอกเหนื่อยงานมาก นะครับยังมีอุปสรรคเรื่องงานไม่ค่อยเต็มที่ นะเป็นจังหวะครับ ช่วงเนี้ย ขอให้อดทนตั้งใจจะมีงานเข้ามา แล้วก็ไปจังหวะช่วงวันที่ 6 ก็จะดีขึ้น ไปจังหวะช่วงวันที่ 17 ก็จะดีขึ้น นะครับบางคนก็อายุมากแล้วนะก็ต้องดูแลตัวเอง นะครับเพราะว่างานมันก็หายาก แล้วก็ <laughs> อายุ 60-70 คุณจะไปสมัครงานที่ไหนมันก็ ลำบากนะ บางคนก็ยังมีภาระหนี้สินต้องดูแล ก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปนะครับเอาใจช่วยนะ ต่อมาชาวราศี มีน ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพฤหัสบดีวันนี้ นะครับการงานคุณมั่นคงประสบความสำเร็จ การเงินได้เงิน จากทางไกลหรือการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างดี <coughs> นะครับ ดาวคู่สัญญาคุณก็เริ่มดีแล้วนะ แต่ให้ระวังในเรื่องของฟืนไฟนะครับไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกด้วย ของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตา12ราศีถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ